ผมวีข้าวน้าพ่นเนี่ย
อืม
จะนะเลยมันแก้ยากชุดนี้ดีครับ ฉีดแล้วมันวีข้าวมันจะน้อยซึ่งจะไม่ให้เลยแต่มันน้อย
ปลูกพริกมากี่ปีละ
ปลูกกับปลูกมันไล่ปีแล้วครับ
เคยเห็นอะไรที่มันได้ผลเร็วแบบนี้
ไม่เคยหรอกครับปุ๋ยกับใต้น้อยฉีดยาตัวนี้ไปก็ เคี่ยว
อืม
แล้วติดดอกดีติดเม็ดดีดกครับ
ลูกดก
ดีกว่าเราไปซื้อยาแพงๆปุ๋ยแพงๆ
เทียบกับเราใช้ตัวนี้ชุด1,000 กว่าบาท
คุ้มมากเลยมันจะเป็นทั้งต้นเลยครับมันจะแดง แดงหมดเลย
เราคือ
แดงแห้งตกใจนะ
เวลาเราเห็นมันเป็นใบสนิมนี่เราคิดว่าเราจะได้เก็บไหม
คิดว่าไม่ได้เก็บเลย ก็มานั่งปรึกษากับแฟนว่าทำไงดีพอดีได้ยา ของพี่เรามาช่วย
พอเรามาเจอชุดคู่รักดินยิ้มเนี่ยค่ะมันแก้ปัญหาได้ดีกว่าก่อนยังไง
โอ้ดีเยอะเลยครับ
ยังไงคะ
ใบสนิมเนี่ยจะค่อยๆห้ายไปเรื่อยๆมึงวี่ข้าวก็ค่อยๆห้ายไป มันจะไม่ให้ทีเดียวเราค่อยๆให้ไป
ฉีดบ่อยแค่ไหน
มันจะบาง3 วันที่ทีนะ
3 วันฉีดทีหนึ่ง
ครับ
ค่ะแล้วก็ใช้อัตราส่วนยังไงคะ
ก็ใช้ตัวเนี้ย1 ช้อน
ค่ะ
แล้วก็อันนี้ 20ครับ
20 ซีซี ต่อน้ำ
20 ลิตรครับ
ฉีดทุก3
ทุก3 วันครับ
วันทีเนี้ยปัญหาค่ะพี่สมยศคะเวลามันเป็นเนี่ยมันลามทั้งสวนเนี่ยไอใบสนิมแมงหวี่ขาวพวกเนี้ยค่ะมันทำให้เกิดอะไรกับลูกพริกเรา
มันใบมันจะยิกมันนั้น มันกินน้ำล่อเลี้ยงนะ
มันดูดน้ำเลี้ยงไป
มันก็ ครับ ได้ตัวนี้มาช่วยเราโหดีขึ้นเยอะเลยเยอะมาก
เยอะมากเยอะมากนี่คือพอใจขนาดไหน
ครับ โอ้ถ้าเต็มร้อยก็ให้เต็มร้อยไปเลย
ปัญหาในการปลูกพริกที่เราเจอตลอดเนี่ยเราเจอปัญหาอะไรคะ
ปึกสนิมกับไอ้มูวี่ข้าว
สนิมกับแมงหวี่ขาวก่อนหน้าที่เราจะมาเจอรักดินยิ้มอะค่ะเราแก้ปัญหายังไงในสวนเรา
ครับ โอ้ มันฉีดยาอะไรก็เอาไม่อยู่
ยานี่คือเคมี
ครับยาเคมี
อ๋อแสดงว่ากว่าพวกเราจะได้กินพริกกันนี่คือโอ้โหสารเคมีเพียบ
ครับ
เยอะไหมใช้แบบกี่อย่างผสมในเป้หนึ่งเนี่ย
โอ้ไล่ย่างซื้อย่างให้ย่าง
ใช่ไหม
มันรวมกันทีเดียวเลยมันก็ยังเอาไม่อยู่
เอาไม่อยู่นะคะผลผลิตก็น้อย
ครับ ครับ
ค่ะแล้วไปเนาะ
ปลอดภัยครับผมไม่เคยใส่หน้ากาก ฉีดยา แต่ใช้ตัวนี้นะ
ค่ะ
ไม่เคยใส่หน้ากาก
ฉีดไปกี่ครั้งเราเห็นผล
อันนี้ฉีดต้องเข้าห้นแหลกก็เห็นพ้นแหละ
ประมาณแสดงว่า3
พ้นแหลก
วันเห็นผล
ครับ ใบมันจะเคี้ยวมันวิ่งข้าวจะค่อยๆให้ไปฉีด มันก็กระเตื้องขึ้นเยอะเลยนะ ใช้ตัวนี้รับรองได้100%ครับ สองตัวคู่กันเนี้ย
ค่ะ
ให้ รับประกันได้เลยครับ
อันนี้
ลองใช้นะครับ แน่นอน ใช้แล้วเคี้ยว โตไว รับประกันได้ครับ